ฮะ มีซัมเมอร์ที่มันชอบกูขอละกันนะ แต่ว่า ออกไป โอ้ หลัง ซ่อนไว้อย่างดีไม่มีใครมาเอากูได้หรอก วันนี้มันอ่านอะไรของมัน ฮะ มึงทำอะไรของมึงอะฮะ แอบถ่าย <laughs> อ๋อ อ๋อ อยู่ดิ
เขาไม่ได้นะ
วัด อะไร โอ๊ย ปัง
โอ้ ดูนี่สิ
เปิดไงวะ
มาต้องหลายปีแล้วอ่ะพี่เอกอยากเฟอร์นิเจอร์ใหม่
ฮะ
มันก็ไม่ค่อยดีครับ
ปิดละ
นั่นไง
หมอนเปิดไม่ได้นะ
ตรงนี้มันเป็น
คิดว่ากูเปิดไม่ได้เหรอ
แข็งด้วย
ปัง
เนี่ยตรงอื่นมันเป็นสีแดงหมดเลยสวยแล้วอะนะ
โอ้อยากมายุ่ง
อยากได้โซฟาสีแดงเหมือนกันดูดีดำสีเลยอ่ะ ก็ไม่ค่อย
เฮ้ย หลอกเป็นหมาเลยแบบ มันก็เป็นหมาอยู่แล้วดีกว่า
ไหนขายโซฟาบ้างหรือเปล่า
แล้วก็
แต่ว่าโซฟาดีๆมันก็คงแพงน่าดู
เสียงหน่อยลูก
พรุ่งนี้ไปซื้อปลาป๋องกัน
อ้าว
จะไม่เสียงอะไรของมันน่ะ
พี่เอกอยากได้เนี่ยอยากได้โซฟาใหม่อ่ะมีร้านขายแถวนี้บ้างเปล่า
โซฟาเหรอ ได้ข่าวว่าวันนี้มีเปิดขายของอ่ะลองไปดูไหมอ่ะ
ก็ไปกันดีกว่า
บินไปรอบโลก
ไปตอนนี้เหรอ
อยากรู้ว่า
เหรอ ชิปไอ
จะไปไหนมานี่
เออ
เดี๋ยวไป
ไงเลยไงพิงพายมองอะไรของเธอ Rainbow Dash
เออปุ๊กปิ๊กเดี๋ยว
ดูมันทำของมันสิแต่ว่าเอาแบบยังไงอะก็ไม่รู้ว่ามันบินเสือกบินได้เหมือนกันนะเนี่ย
เป็นว่า
เอ้าจริงนะ
มีก็เดี๋ยว
ไม่บินได้ก็ดีเลย
แต่ไม่รู้ราคาแพงก็เปล่า
อะไรอ่ะ
โซฟาพี่เอกได้โซฟา
นึกว่าปลากระป๋อง
เดี๋ยว
อ๋ออันนั้นน่าจะซื้อได้เลยนะ
พี่ พี่
ตรงนี้อะเหรอ
เอ้ย โอ้ไม่
นี้มีร้านแปลกๆเพิ่ม
ไม่ มันอะไรของมันอะ อุ้ย โอ้ย
พี่เดี๋ยวลอง
ได้ไหม
ดีกว่าเลย
บอกแล้วไงว่ามึงอย่า
เดี๋ยวไปดูโซฟา
ว้าย
จะมีหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยแม่งเอาของกูไปอีกเลยชิบหาย
แล้วทำไมปุ๊กปิ๊กไม่ยอมลงอ่ะ
ไม่รู้ดิ ลงมาสักทีนะปุ๊กปิ๊กถ้านาย
เรียบร้อย
ไม่ซื้อปาก
นี่นะ
ไม่
แม่
วัน
ลงมาได้แล้วน่ะ ลงมาแหละไม่ลงก็ไม่ต้อง
เกิดอะไรเหรอ
นั่นแหละ
อะไรของมันวะ
ฝนร้านนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊เข้ามาน้ำแข็งใสจ้ะ
อะไร อะไรวะ
เอาไหมอ่ะ
น้ำแข็งใสเหรอก็ดีเหมือนกันช่วงนี้อากาศร้อนๆจะคน
งั้นเอาสตรอเบอรี่มา
เอามาดิ
อ่ะเดี๋ยวพี่เอกเอาสตรอเบอรี่ให้พี่ฝนแล้วกันนะ
ถึงเวลาอ่านอีกรอบหนึ่ง
เลยขอบใจนะ
ว่าแต่ว่า มันจะมีไหมนะ
อะไรอ่ะ
เอาไอ้นี่ไงไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยโซฟาพี่เอก
แอบถ่ายวะ
ต้องป้อนด้วยเหรอไม่ต้องป้อนก็ได้กินเองก็ได้
อร่อยใช่ไหมล่ะ
ก็อร่อยดีนะ
จะได้อ่านสักที
ไม่เห็นมีเลย
หนีออกจากบ้านแล้ว
ยังเดินดูไม่ทั่วเลยพี่เอกนี่ก็งอแงไปได้
โอ้ my god เข้ามาดิเลยแบบนี้โอ้ย
ปลาหมึกย่างด้วยนะ
เนาะ
ไหนวะเร็ว
เอาไหม
เอา
ไหมปุ๊กปิ๊กเอาเปล่า
เรื่องมาก
ใส่ของซื้อปลาทูไว้แทนนั่นหรอมั้ง
เลข
ฮัลโหล
ครับเลขก็บอกเลขก็บอกครับ
ร้านขายโซฟา
เออใช่ดีก็มีมาขายดีใช่ไหมเลยสวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
อยู่ดีอะไร
มีโซฟาสีแดงด้วยพี่ฝน
เอาล่ะแล้วจากนั้นเขาก็ทำแบบนั้น แล้วเขาก็ผจญภัยเรื่อย
มาใหม่เลยราคาไม่แพง
ใช่แล้วล่ะครับ
พี่ฝนราคาไม่แพงราคาไม่แพงโซฟาโซฟา
ถามรา
ๆจบแล้ว